สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวในจังหวัดอำนาจเจริญครับในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาที่อำเภอหัวตะพานครับท่านผู้ชมครับก็มีนายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมกับนายประหยัดคุณมีนายอำเภอหัวตะพานพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนครับก็ได้มาต้อนรับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองที่ท่านมาราชการ ครับแผนงานโครงการ มาที่จุดแรกนะครับมาที่กลุ่มสตรีพัฒนาอาชีพบ้านโศกสว่างตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีนายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญและนายประหยัด คุณมีนายอำเภอหัวตะพานครับก็ได้กล่าวต้อนรับก็ได้กล่าวรายงานพร้อมด้วยครับท่านผู้มารอรับในวันนี้มีเกษตรอำเภอมีพัฒนาการอำเภอมี ครับพันตำรวจเอกรัชยศมาศพันธ์ ผู้กำกับสภ.หัวตะพานและกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศบาลนายกอบตครับประชาชนก็ชื่นใจครับในวันนี้ที่มีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนายธิติวัฐ อดิศรพันธ์กุลครับในวันนั้นครับก็มีสำนักข่าวในท้องถิ่นก็ต้องขออภัยครับที่ได้นำเสนอชื่อท่านผิดชื่อท่านเพราะ <laughs> แก้ไขคำให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับท่านก็จะได้เดินทางไปครับติดตามแผนงานโครงการครับน้ำประปาในชุมชนครับบ้านเสียวอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละครับท่านก็มาติดตามแผนงานโครงการที่เอ่อครับ รัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีได้ กลั่นกรองเอ่อครับ โครงการแผนงานในจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อจะได้สนับสนุนครับเงินงบประมาณมาพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญครับก็เป็นตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน